อย่างแรกนะครับก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับใครที่เป็นสายพ่อค้าหรือว่าสายเน้นหาเงินจริงจากเกมนะครับเพราะว่าสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของระบบการ gift หรือว่าการส่งของให้กันได้อยู่แล้วก็การ gift ของเวอร์ชันนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างอิสระมากเลยครับก็คือไม่ว่าจะเป็นของ rare ขนาดไหนปริมาณเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถส่งให้กันได้ดังนั้นใครจะแบบลงดันทั้งวันล่าบอสทั้งวันหาของมาขายหรือว่าเปิดบอทเป็นร้อยจอปั๊มของมาขายเนี่ยก็สามารถทำได้ชิวๆเลยครับร่ำรวยกันไป สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน Next Generation นะครับวันนี้จะมาพูดถึงตัวระบบซื้อขายแลกเปลี่ยนภายในเวอร์ชันนี้ครับ ก็โดยรวมนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับเกมมือถือทั่วไปเลยครับก็คือการเดลหรือว่าการเทรดกันตรงๆเนี่ยเราไม่สามารถทำได้แต่ว่าก็จะมีการชดเชยโดยการให้ใช้เป็นตลาดกลางแทนแล้วก็พิเศษหน่อยสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับก็คือตัวพ่อค้าเนี่ยสามารถตั้งร้านขายของได้นะครับโดยที่หน่วยเงินที่เราใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นสามตัวครับอย่างแรกจะเป็นเงินเซนีครับที่เราตี drop จากมอนทั่วไปแล้วก็เพชรปีกกับเพชรเติมนะครับก็เดี๋ยวส่วนนี้เจขอติดไว้ก่อนครับกำลังจะอธิบายในส่วนถัดไปโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับใครที่เป็นสายพ่อค้าหรือว่าสายเน้นหาเงินจริงจากเกมนะครับเพราะว่าสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของระบบการ gift หรือว่าการส่งของให้กันได้อยู่แล้วก็การ gift ของเวอร์ชันนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างอิสระมากเลยครับก็คือไม่ว่าจะเป็นของ rare ขนาดไหนปริมาณเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถส่งให้กันได้ดังนั้นใครจะแบบลงดันทั้งวันล่าบอสทั้งวันหาของมาขายหรือว่าเปิดบอทเป็นร้อยจอปั๊มของมาขายเนี่ยก็สามารถทำได้ชิวๆเลยครับร่ำรวยกันไป แต่ว่าก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยว่าที่เจพูดมาทั้งหมดตะกี้นะครับเจพูดเล่นนะครับระบบ gift เวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นแค่การส่งของขวัญให้กันครับอ่านี้นะคลิกขึ้นมามันจะเป็นส่งของพวกนี้ครับพวกแบบของประดับตกแต่งของกุ๊กกิ๊กทั้งหลายซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าส่งไปแล้วได้อะไรบ้างนะครับแต่ว่ามันจะมีไปขึ้นที่หน้าโปรไฟล์ของคนที่เราส่งไปครับอย่างสมมติเจดูของคนนี้นะครับของออยนะก็เปิดขึ้นมานะครับ view detail ตรงที่หน้าโปรไฟล์นะครับเนี่ยมันก็จะมีโชว์ว่าเนี่ยเขาได้ของขวัญอะไรมาบ้างใครส่งให้บ้างแล้วถ้าเกิดสมมุติเราส่งของให้คนไหนเยอะๆใช่ไหมครับเราก็อาจจะแบบติดค่าความสนิทสนมของเขาเยอะใช่ไหมมันก็จะมีโชว์แบบเนี้ยครับเป็นเพื่อนสนิทนะมีค่าความสนิทสนมเท่าไหร่ขึ้นที่หน้าแรกก็จริงๆไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรเหมือนกันครับอาจจะแบบดูเท่ๆดีอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดสมมติเราแบบไปส่งของให้เซเลบนะครับก็อาจจะแบบขึ้นมาหน้าแรกว่าแบบเป็น เอฟ ซี ตัวยงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จริงๆมันจะมีเรื่องของ ranking นิดนึงครับว่าถ้าเกิดสมมติใครได้ของขวัญเยอะๆนะครับจะมีตัวแต้มหัวใจเยอะก็จะมีจัดอันดับโชว์นิดนึงแต่ก็ไม่น่าจะได้อะไรเพิ่มเติมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆสำหรับเรื่องของการส่ง gift จริงๆจะมีตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงครับก็คือนอกจากแต้มหัวใจแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการกดไลค์ด้วยครับเนี่ยก็ตรงนี้โชว์มาว่าแบบมีคนกดไลค์เท่าไหร่นะอะไรประมาณนี้ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบการตั้งร้านขายของซึ่งระบบนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะคาดหวังไว้สูงใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยครับเพราะว่าสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยตั้งร้านขายของได้ก็จริงแต่ว่ามันจะขายได้เฉพาะของทั่วไปนะครับเช่นแบบพวกขยะจากมอนหรือว่าพวกยาปั๊มต่างๆแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์เลยนะครับเดี๋ยวเจพาไปดูแป๊บหนึ่งละกัน อ่านี่นะ มันจะเป็นพวกขยะทั่วไปเนี่ยครับแบบยาปั๊มใช่ไหมหรือว่าแบบพวกขยะ drop จากมอน ขยะ drop จากมอนก็ไปใช้ได้หลายทางครับ เช่นแบบว่าส่ง quest หรือว่าบริจาคกิลอะไรพวกนี้ ซึ่งที่บอกว่ามันพอมีประโยชน์เนี่ยเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยมันใช้เงินเซนีเหลืองในการซื้อครับ เงินเซนีเหลืองเนี่ยจะเป็นหน่วยเงินที่แบบเราหาง่ายที่สุดแล้วครับ ก็คือได้จากการตีมอนทั่วไปด้วย บอทตีมอนปกติได้เงินเหลืองมานะครับ ก็มาซื้อพวกนี้ได้ ดังนั้นซื้อจากร้านพ่อค้าพวกนี้เนี่ยก็จะได้ราคาถูกกว่าซื้อจาก เอ็น พี ซี หรือว่าถูกกว่าซื้อจากตลาดกลางครับ แต่ว่าอาจจะต้องเสียแบบเวลามาหานิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมติใครกะจะซื้อตัวไหนนะครับ ก็อย่างแรกต้องย้ายมาแนวหนึ่งก่อนนะครับ ขวาบน อย่าลืมย้ายแนวนะครับ เพราะอยู่แนวสองแนวสามมันก็จะไม่ค่อยมีร้านใช่ไหม แล้วก็มันจะมีไอเทมช่วยนิดนึงครับ คือเรามาที่ตรงนี้นะครับ ไอที่เป็นร้านขายของใช่ไหม มันจะมีเนี่ยครับ ไอตัว Shop Finder ก็คือจะเป็นแบบคล้ายๆกับเอาไว้ search ร้านค้าอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเจลองใช้ดูละกัน อันนี้เจมีซื้อไว้ละ ก็อย่าง Fly Wing นะครับ ถ้าเกิดสมมติเราซื้อตรงๆจาก เอ็น พี ซี ใช่ไหมชิ้นละพันแปดร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้ Shop Finder มา น่าจะเจอถูกกว่านะครับ ก็พอช่วยได้ครับ อันที่เขาขายถูกได้เนี่ย เพราะว่าอย่างพ่อค้ารู้สึกจะมี skill โอ ซี ดี ซี ด้วยครับ แต่จำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ อืม แล้วก็เนี่ยครับ สมมติตะกี้จะหา Fly Wing ใช่ไหมครับ F L Y W อ้าวแป๊บนึงนะพิมพ์ผิด อ่าเนี่ยครับก็จะมีร้านโชว์ขึ้นมา ก็เนี่ยครับได้ราคาถูกสุดพันสองนะครับ ก็ค่อนข้างถือว่าถูกกว่าซื้อจาก เอ็น พี ซี ใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดใครพอมีเวลาครับก็ซื้อจากเนี่ยครับที่พ่อค้าตั้งร้านก็โอเคอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบไม่ซีเรียสก็ซื้อ เอ็น พี ซี ไปเลยก็ได้ก็สะดวกดีเหมือนกัน สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ้าระบบตลาดกลางครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราแบบใช้จริงๆจังๆแล้วครับในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ก็ตอนแรกนะครับเรามาที่ขวาบนเหมือนเดิม จะเป็นหัวข้อนี้นะครับ Exchange ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครไม่เจอก็ยังไม่ต้องตกใจไปนะครับปลดล็อกประมาณเลเวลยี่สิบ กว่าๆครับถ้าจะจำไม่ผิดก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ อย่างแรกนะครับพอเราเข้ามาเนี่ยเราจะสังเกตว่าไม่มีหน่วยเงินสามอย่างใช่ไหมครับก็คือจะมีเพชรตัวแรกนะครับอันนี้เป็นเพชรจากการเติมเงิน แล้วก็ตัวที่สองนะครับเพชรปีก แล้วก็ตัวที่สามนะครับเงินเซนี หลักๆในตลาดกลางเนี่ยจะใช้สองตัวแรกครับก็คือเพชรเติมเงินกับตัวเพชรปีก ซึ่งเจ้าเพชรเติมเนี่ยก็ตรงตัวนะครับได้จากการเติมเงินเป็นหลัก ส่วนเพชรปีกเนี่ยสามารถหาได้จากหลายทางมากเลยครับไม่ว่าแบบทำ quest ทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงเอาของนะครับมาขายในตลาดกลาง แล้วก็จะบอกว่าสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับก็คือไอตัวเพชรเติมเงินเนี่ยเราสามารถใช้เพชรปีกซื้อได้นะครับเนี่ยเรากดหัวข้อนี้ขึ้นมา diamond นะครับสามารถซื้อเพชรเติมด้วยเพชรปีกได้ ก็ตรงนี้โอเคอยู่ครับเหมือนแบบเป็นระบบที่กึ่งๆช่วยสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูที่หน้าขวากันก่อนละกัน ก็จะเป็นหัวข้อการขายนะครับ ก็สำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยต้องบอกว่าขายได้แทบทุกอย่างเลยครับ ก็คืออย่างเพชรเนี่ยเราก็สามารถขายได้ใช่ไหมครับ แล้วพวกขยะต่างๆจากมอนหรือว่าบอสจากดันต่างๆนะครับก็สามารถขายได้หมดเลยไอเทมอัปเกรดก็ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยอุปกรณ์สวมใส่การ์ดต่างๆ ขายได้หมดนะครับ แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยเหรียญกาชานะครับที่แบบเราใช้สุ่มกาชาจริงๆจังๆเนี่ยสามารถซื้อขายได้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้นะ ก็ตามที่บอกไปค่อนข้างโอเคแหละครับสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยก็คือเพชรสามารถซื้อได้ด้วยเงินในเกมใช่ไหมครับเหรียญกาชาก็ซื้อได้ เสร็จแล้วนะครับเราไปดูหน้าขวากันอีกนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นหน้า record นะครับก็ไม่มีอะไรเนาะประวัติการซื้อขายแลกเปลี่ยน แต่ว่านี้ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมติใครซื้อของมาแล้วหรือว่าขายของไปแล้วนะครับก็อย่าลืมมากดรับตรงหน้าขวาด้านนี้นะครับก็คือมันจะค้างอยู่หน้านี้ใช่ไหมเราต้องกดเคลมก่อนครับถึงจะแบบจะได้เงินหรือว่าได้ของไป เสร็จแล้วก่อนเราจะไปดูหน้าซื้อหลักนะครับก็จริงๆถ้าเกิดใครสนใจไอตัว mechanic หรือว่ากฎระเบียบของตลาดกลางแบบละเอียดเนี่ยในเกมมันมีเขียนบอกไว้นะครับจะเป็นตรงนี้เลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เจสรุปให้ฟังแบบไวๆแล้วกันนะเนี่ยครับก็ถ้าเกิดสมมติใครสนใจรายละเอียดเต็มๆเนี่ยไปดูได้ มันจะมีแบบตารางบอกด้วยครับว่าแบบเนี่ยภาษีเท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะก็ทีนี้เราไปดูหน้าหลักกันนะครับหน้าซื้อนะ ก็เดี๋ยวไล่จากบนลงล่างละกัน เริ่มจาก follow ก่อนนะครับ อันนี้ก็ตรงตัวนะครับ เราสนใจไอเทมชิ้นไหน เราไปกดติดดาวไว้ได้ แล้วเวลาจะดูชิ้นพวกนั้นเนี่ย เราก็กดจากหน้านี้เป็นหลัก แล้วก็ถัดมานะครับ อันนี้ส่วนตัวเจชอบมาก จะเป็นโหมด popular item นะครับ ก็คือมันจะมีคล้ายๆกับบอกเทรนครับว่าแบบสินค้าชิ้นไหนเนี่ยที่แบบว่ามันมีคนซื้อขายเยอะขึ้น ราคาขึ้นเยอะ ราคาลงเยอะเนี่ยครับ อย่างสมมติตัวแรกนะครับ trading volume ใช่ไหมก็จะบอกว่าตัวไหนเนี่ยที่แบบมีคนซื้อขายกันเยอะ เราก็พอดูแนวโน้มคร่าวๆได้ครับว่าแบบเอ้ยไอเทมชิ้นไหนกำลังมานะ สมมุติแบบเซิร์ฟ C กำลังจะเพิ่งเปิดใช่ไหมเราก็ไปดูเซิร์ฟที่แบบเปิดมานานๆแล้วก็ได้อย่างเงี้ย ดูว่าแบบถ้าเกิดสมมติเซิร์ฟเปิดไปนานๆเนี่ยเขานิยมของชิ้นไหน เราเล่นเซิร์ฟ C ตอนแรกๆแล้วก็เก็บของไว้ก่อนพวกนั้นก็ได้ครับ เนี่ยมันจะมีบอกหมดเลยครับว่าแบบชิ้นไหนที่แบบเป็นที่นิยมอะไรเงี้ย ราคาขึ้นเยอะๆ ราคาลงเยอะๆ มีบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับดูต่อก็จะเป็นนี่นะครับใช้ไอตัวเพชรใช่ไหมซื้อด้วยเพชรปีกนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่พวกของสวมใส่แล้วครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตจากในจอเนี่ยมันจะมีสีส้มที่เหมือนมันเป็นสี rare ใช่ไหมกับแบบธรรมดานะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นสีส้มเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบของ rare ครับที่แบบได้จากบอสทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแบบของสวมใส่พวกการ์ดอะไรพวกนี้ นี่นะครับ ก็มันจะใช้เป็นเพชรในการซื้อนะครับเนี่ยมันจะโชว์ออกมาหมดเลยว่าแบบราคาเท่าไหร่ แต่ว่าของเพชรเนี่ยมันจะต่างจากไอตัวเพชรปีกนิดนึงนะครับ คือถ้าเกิดสมมติเป็นซื้อด้วยเพชร diamond เนี่ยมันจะเป็นการ bid นะครับอืมเนี่ยมันจะบอกว่าไอตัวราคาที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นราคาณตอนนั้นนะ ไม่ใช่ราคาแบบปิดแล้วนะ เราอาจจะต้องจ่ายมากกว่าที่เราเห็นก็ได้ ก็คือถ้าเกิดเป็นเพชรเนี่ยเออสรุปว่ามันคือการประมูลกันครับ ใช่ อันนี้คือเป็นประมูลหมดเลยนะ ถ้าเกิดเป็นหัวข้อไอตัว rare เนี่ยครับเนี่ยเป็นเพชรหมดเลย นี่นะ พวกการ์ดก็ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างตอนแรกๆเนี้ยยังไงเราก็ไม่ต้องซื้อของพวกนี้ก่อนก็ได้ตอนแรกๆก็ใช้ของทั่วไปก่อนครับ ก็คือเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะปิดตรงนี้ก่อนมันจะได้ไม่รก ก็คือตอนแรกๆเราก็เน้นซื้อจากสี่อันล่างเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบของทั่วไปจากมอนจากดันอะไรเงี้ยครับ ก็จะใช้เพชรปีกแล้ว แล้วก็หลายๆชิ้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราลงดันแล้วแบบ drop ไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ซื้อจากตลาดได้เลยครับ ราคาค่อนข้างถูกอยู่นะ เออ ดีอยู่ ก็คือแบบแป๊บๆอ่ะเราได้ของครบตัวแล้วในดันเลเวลนั้นๆอะไรเงี้ยครับ ใช้เพชรปีกซื้อ อืมวันแรกๆก็คืออย่าลืมมาซื้อกันครับที่แบบเราเริ่มมีตัวเพชรปีกแล้วจากไอตัวการที่เราทำแบบพวกกิจต่างๆอะไรเงี้ยตอนแรกๆมันได้มาเยอะ แล้วก็เดี๋ยวนะเจลืมอะไรหรือเปล่าอย่าง gift ใช่ไหมอ่าแล้วก็นี่นะครับไอพวกเหรียญกาชาก็อยู่นี่หน้านี้นะครับแล้วก็เหรียญแบบเหรียญบอส เอ็ม วี พี เหรียญบอสมินิก็มีเหมือนกัน น่าจะหมดแล้วมั้งครับน่าจะมีสำคัญสำคัญแค่นี้ละมั้งครับอ่าแล้วก็อย่างพวกนี้ที่เจโชว์อยู่ในจอตอนนี้ก็คือจะเป็นพวกของ life skill นะครับของเวอร์ชันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเล่นมาสักพักจะรู้ว่ามันค่อนข้างสำคัญใช่ไหมครับแบบว่าขุดแร่ตกปลาอะไรพวกนี้มันเอามาใช้ในการทำแบบพวกของอัปเกรดต่างๆของเราเงี้ยก็เนี่ยครับก็ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ซื้อขายในตลาดกลางได้ด้วยโอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่ปูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.